ท่านผู้ฟังอย่าเข้าใจผิดคิดว่าผมนี่มันนะตั้งหน้าตั้งตาประยุทธ์เหมือนบางรายการอะไรกันเนี่ยนะไม่ใช่นะ คือผมพูดคนละประเด็นกับเรื่องด่าประยุทธ์นะครับคุณซ่าอืมนะคุณบปรี ที่ผมจะพูด ถึงประยุทธ์วันนี้เนี่ย ที่ผมต้องอธิบายถึงเรื่องการใช้อำนาจนะควบกันทั้งกฎอัยการศึกและรัฐธรรมนูญชั่วคราว ซึ่งไปบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวด้วยว่าการกระทำใดๆให้ถือว่าชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและให้ถือเป็นที่ และผมบอกว่าประยุทธ์นี่มันอันตรายนะครับ ถึงไม่ไล่ชาวสวนยางนะครับ ไปขายยางที่ดาวอังคาร ถึงไม่ไปพูดนะ เรื่องนะชาวอังกฤษที่มาถูกฆ่าตายที่เกาะเต่า ว่าเสือกไปนุ่งบิกินี่เอง ถึงไม่พูด นะ ก็อันตรายอย่างยิ่งครับ เพราะในลักษณะที่ประเทศนี้มีคนฆ่าคนตายก็ไม่ผิด จะลากใครนะเข้าไปอ้างว่าเรียกไปรายงานตัว และเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนเอาไปทุบตีเอาไปทรมานนะ ยังไงก็ได้ โดยไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบได้สื่อมวลชนก็ไม่สามารถเข้าไปทำข่าวได้เข้าไปรับรู้ได้ นะครับ และก็ขณะที่นะ จะเอาเงินเอาทองนะของประเทศนี้ถึงแม้จะอ้างมีรัฐบาลแล้วรัฐมนตรีรับผิดชอบแต่จริงๆเปล่าเลยครับ ตัวเองก็มาคุมเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีคือเป็นนายกตัวเอง หมายความว่ายังไงที่มาเป็นนายกมาเป็นรัฐบาลก็หมายความว่าเข้ามาเอางบประมาณไปใช้ นะตามอำเภอใจ เพียงแต่ว่าตั้งรัฐมนตรีมาก็ตั้งมาเพื่อให้มันครบเพื่อให้มันดูว่าเออประเทศนี้ก็ยังนะยังอยู่ใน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 มาตรฐานยังมีรัฐมนตรี นะ แล้วก็ไอ้รัฐมนตรีต่างๆนั้นนะผมไม่เชื่อหรอกครับว่า จะไม่ฟังประยุทธ์ ประยุทธ์มันเป็นคนตั้งมา ไอ้ในหลวงที่เซ็นโปรดเกล้านั่นนะนะก็เซ็นโปรดเกล้ามานะเป็นพิธีการหรอกนะ เพราะในหลวงเนี่ย ก่อนที่จะยึดอำนาจก็มอบอำนาจทั้งหมดให้ประยุทธ์และประยุทธ์มาประกาศฉาโชว์ทั่วบ้านทั่วเมืองไปทั่วโลกว่ามันเป็นผู้ใช้อำนาจ ไอ้พวก
อาจารย์อย่าไปขยับไม่บ่อยครับเสียงไม่มีแล้ว
ว่าไงนะครับ
อย่าไปขยับบ่อยครับนะเพราะเสียง
อ๋อไม่ได้ขยับครับไม่ได้ขยับสงสัยเน็ตมันจะอ่อนนะพี่อุทัย
เสียงมันดังคุกคักคุกคัก ครับ
ไม่ได้ขยับอะไรเลยครับ ตอนนี้ตอนนี้เป็นไงครับเสียงไปไหมครับ
โอเคเสียงแบบนี้โอเคนะครับ
อ่าไม่ได้ขยับอะไรนะครับมันมันคงจะเป็นเพราะว่าเน็ตที่นี่มันอ่อนตอนนี้พายุเข้า แต่เมื่อกี้ถึงไหนเลยล่ะพี่อุทัย ก็มาว่ากันใหม่แล้วกันนะเอากันอย่างนี้ก็แล้วกันนะพี่อุทัย นะ เอาเรื่องไอ้ยุทธเลเนี่ยนะพี่อุทัยนะ
ครับ
อืม เดี๋ยวค่อยตอบคำถามของพวกเราที่ถามมานะผมมาพูดว่าไอ้ประยุทธ์เลวันนี้นี่มันอันตรายอย่างยิ่งครับ นะ ไม่ใช่แค่ว่ามันกลางมันไล่พวกชาวสวนยางไปขายยางนะบนดาวอังคารหรือว่ามันกลางขนาดที่มันบ้าอำนาจขนาดที่นะ มันมันโต้ตอบกับนะชาวอังกฤษที่ต้องมาเสียชีวิตนะ ต้องมาตายที่เกาะเต่าเนี่ยว่าไปนุ่งบิกินี่อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นอย่างนี้ประเด็นอย่างนี้เขาเรียกว่าประเด็นของคนโง่คนบ้าอำนาจและคนโง่และคนปากหมาเน่าที่มันพูดอย่างนี้นะ แต่ประเด็นที่มันอันตรายเนี่ยผมจะพูดถึงก็ไม่ค่อยมีใครจะพูดถึงกัน คือการที่ให้ประยุทธ์อยู่ในอำนาจโดยใช้กฎหมายนะครับ กฎอัยการศึกซึ่งมีอยู่ประมาณสิบเจ็ดมาตราที่ผมฝากพี่บุตรไทยไว้ดูเลยนะ ซึ่งมันเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจเบ็ดเสร็จฆ่าคนก็ได้นะครับ ไปจับใครเข้ามาโดยไม่ต้องมีหมายจับก็ได้ไปลากคอใครมาก็ได้นะ และก็จะไปยึดเอาทรัพย์สินนะไปเอาทรัพย์สินเข้ามาใช้ก็ได้นะเช่นไปเอารถยนต์ไปเอารถแทรกเตอร์ไปอะไรก็
ฮัลโหลอาจารย์
ครับเอ่อ
หลุดไปตอนที่ไอ้
เสียงเสียไปแล้วนะเมื่อกี้มันหลุดนะฮะอืม
ไอ้จับอะไรรถแทรกเตอร์อะไรนั่นน่ะ
นะฮะนี่ครับ นี่นี่นี่คือ นี่คือ การใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกสองสี่ห้าเจ็ดซึ่งปีนี้สองสี่ห้าเจ็ดตอนนี้ปีที่สองห้าห้าเจ็ด ซึ่งมันเท่ากับร้อยปีพอดี มันเป็นกฎหมายที่มันใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญทุกฉบับและเก่าแก่กว่ารัฐธรรมนูญนะไล่มาตั้งแต่รัชกาลที่สี่มารัชกาลที่ห้าจนมาถึงทุกวันนี้ ท่านเห็นไหมครับว่าวันนี้ประเทศไทยยังใช้กฎหมายที่เก่าแก่ซึ่งเป็นกฎหมายในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อันนี้นะครับ หรือเรียกว่าระบอบราชาธิปไตยนี่แหละ นี่ฮะนี่คือคือความอันตรายข้อที่หนึ่งข้อที่สองไปใช้รัฐธรรมนูญซึ่งไปนะลอกเอานะอำนาจในกฎอัยการศึกมาบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญอีกข้างอีกไอ้แค่ใช้ตามกฎอัยการศึกเนี่ยมันก็ใหญ่ครับฟ้าครับแผ่นดินมันก็เป็นเผด็จการสุดๆมันจะฆ่าคนก็ได้ไม่มีความผิดนะครับ เพราะว่าในกฎอัยการศึกนั้น มันทำอะไรได้หมดนะครับ นะมันไปทำลายบ้านช่องห้องหอไม่ต้องรับผิดชอบทางแพ่งและทางอาญา จะไปเอารถราเอาเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาใช้ทำได้หมดเลยครับนะ และเสร็จแล้วยังไม่พอมันก็เอาอำนาจมาใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมาตราสี่สิบสี่ว่าการกระทำของมันเนี่ยนะ ถือเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและให้ถือเป็นที่สุดเห็นไหมไปฟ้องร้องอะไรก็ไม่ได้ ลักษณะไปให้คนนะ คนเดียวมีอำนาจ นะมีอำนาจใหญ่ที่สุดในประเทศและฆ่าคนได้ทำลายทรัพย์สินได้ยึดทรัพย์ก็ได้อะไรก็ได้หมดเนี่ย ควบคู่กับรัฐบาลนะ บริหารประเทศภายใต้ นะภายใต้กฎอัยการศึกหรือเรียกว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่ารัฐบาล บอกว่าจะต้องบริหารนะตามนโยบายเลยก็แล้วแต่แต่ ไอ้ที่ไม่ต้องแถลงนโยบายเลยเนี่ยนะครับมันอยู่เหนือนโยบายซึ่งจริงๆแล้วก็เรียกว่าเป็นนโยบายหลักเลยก็แล้วแต่ นะแต่ว่ามันไม่พูดเป็นเรื่องนโยบายท่านลองนะจินตนาการตามผมไปก็แล้วกัน ไอ้นโยบายรัฐบาลที่มันออกมาจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ต่ำกว่านะอำนาจที่มันควบคุมนโยบายเพราะในอำนาจนั้นน่ะมันซ่อนไว้ในนโยบายนะครับมันซ่อนนโยบายเอาไว้ นโยบายที่มันซ่อนไว้ก็คือมันซ่อนไว้ในกฎอัยการศึกและมันซ่อนไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะปีห้าเจ็ดเนี่ย มันซ่อนไว้ตรงไหนครับมันซ่อนไว้ว่ามันทำอะไรก็ได้ถือเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและถือเป็นที่สุดท่านเห็นไหมครับ ดังนั้นไอ้นโยบายที่มันประกาศประกาศออกมาเนี่ยถามว่าไอ้ที่มันไม่ต้องประกาศอันนั้นน่ะมันประกาศแล้วคือกูทำอะไรก็ได้ตามใจ กูจะฆ่าใครกูจะจับใครกูจะทำอะไรก็ได้ ในโลกนี้ประเทศที่บริหารนะ ที่มีรัฐบาลเข้ามาบริหารภายใต้อำนาจของนายกรัฐมนตรีที่ทำอะไรก็ได้ไม่มีความผิด ไม่มีนะครับในโลกนี้มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวถือว่าประเทศไทยวันนี้มันเผด็จการสุดยอดของโลกนะมันเป็นเผด็จการสูงสุดของโลกก็ว่าได้ บางคนก็อาจจะเถียงผมว่านายกนะมันไม่มีอำนาจที่ทำอะไรนะได้ขนาดนั้น ก็ท่านอย่าลืมนะครับเวลามันจะใช้อำนาจนั้นมันไม่ได้บอกว่านายกใช้ นะไอ้ตัวนายกกันแหละมันคนเดียวกันไอ้ยุทธเลนั่นแหละ มันก็บอกว่าประธานคสช หรือคณะคสช นะมีความเห็นพ้องต้องกันว่านะจะต้องดำเนินการ เพื่อนะ ที่จะต้องทำเพื่ออะไรต่ออะไรมันก็อ้างคสช พอมันอ้างคสชปั๊บมันเป็นการกระทำของคสชมันเป็นการกระทำของไอ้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 ยุทธเล เพราะว่าประธานคสชมันมีอำนาจสูงสุด และจะไปเอาผิดอะไรผู้ กับกับกับตัวกับตัวกับตัวนายกรัฐมนตรีได้ล่ะครับ ท่านเห็นไหม นี่คือความอันตรายวันนี้ที่ผมต้องมาพูดตรงนี้เนี่ยนะย้ำตรงนี้ก่อนเนี่ยเพื่อให้ท่านได้เห็นความอันตราย ว่าประเทศไทยตรงนั้นน่ะไม่ใช่เรามองแค่บุคคลนะครับอันตราย อายุเลเนี่ยนั้นท่านอาจจะไปมองเห็นมันในภาพหรือว่า ในคุณสมบัติของคนบ้าอำนาจ ท่านอาจจะมองว่ามันเป็นคนบ้าอำนาจ ท่านอาจจะไปมองว่ามันเป็นคนกลาง ท่านอาจจะไปมองว่ามันเป็นคนโง่และอวดเก่งอวดดี ท่านออกท่านอาจจะไปมองว่ามันเป็นทหารมันไม่มีความรู้ในเรื่องบริหารการบ้านเมือง นะ แต่มันอวดเก่งอวดดีนะ ท่านผู้ฟังครับ ท่านมองมันในภาพตรงนั้น นะน่ากลัวอยู่แล้วเนี่ย แต่ที่มันน่ากลัวมากกว่านั้นหรือว่าอันตรายมากกว่านั้นก็คือว่ากฎหมายนะ ไอ้กฎหมายที่มันเอามาใช้เนี่ยแต่กฎหมายเนี่ยไอ้กฎหมายกฎอัยการศึกสองสี่ห้าเจ็ดร้อยปีใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะและก็ควบคู่กับรัฐธรรมนูญนะที่ให้อำนาจเบ็ดเสร็จกับมันเนี่ย ยิ่งทำให้มันเป็นคนอันตรายที่สุดครับ และที่บอกว่าอันตรายที่สุดไม่ใช่ว่าผม คิดว่านะมันจะเล่นงานพวกเราเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอันตรายไม่ใช่เลยครับ ก็ขอบอกว่าผมไม่ได้เอาตัวผมไปเกี่ยวนะเรื่องอันตรายเนี่ย ประเทศนะมันอันตราย เพราะในโครงสร้างการบริหารประเทศอย่างนี้เนี่ยไอ้ตัวนายกรัฐมนตรีที่มันถืออำนาจนะกฎอัยการศึกและรัฐธรรมนูญชั่วคราวในฐานะประธานคสชและก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีมาบริหารประเทศอย่างเงี้ยมันเข้าไปเอาเงินในประเทศหรือมันจะทำโครงการใดๆทั้งหมดเนี่ยวันนี้ ถือว่าชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและ ถือว่าให้เป็นที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะทำชิบหายยังไงก็เอาผิดมันไม่ได้ ทำอะไรมันไม่ได้การตรวจสอบก็ไม่มีทางเลยครับนะว่า มันจะมีกรรมการมันจะมีใครไปกล้าตรวจสอบมันถึงแม้จะบอกว่าโอ๊ยกูจะแสดงบัญชีทรัพย์สินกูทำไอ้นั่นทำไอ้นี่จริงๆแล้วมันทำไปแค่หลอกหลอกกันทั้งนั้น แล้วยิ่งเวลาที่มันจะใช้งบประมาณเอางบประมาณมาใช้จ่ายอะไรกันยังไงเนี่ยนะครับ ไม่มีทางที่จะไปตรวจสอบมันได้และไม่มีใครกล้าที่จะไปจับมันเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน นี่นะครับบ้านเมืองมันจะหายนะตรงนี้แหละที่บอกว่านี่คืออันตรายต่อประเทศชาติครับ มันจะมีคนที่จะได้ประโยชน์กับมันก็คือไอ้พวกนะนักธุรกิจขนาดใหญ่ ที่จะจับมือกับมันนะครับและก็รวมกันเนี่ยเพื่อหาประโยชน์ มีอยู่ไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลหรอกครับ แต่คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยจะต้องได้รับอันตรายและนะจะต้องได้รับความเสียหาย ความยากลำบากนะประเทศก็จะชิบหายเพราะไอ้นี่แหละครับ ลักษณะส่วนตัวอุปนิสัย นะของมันก็เป็นอันตรายอยู่แล้วในส่วนตัว พอไปได้อำนาจในระบอบนะในระบอบราชาธิปไตยที่ไปให้อำนาจมันนะเอาอำนาจเอากฎอัยการศึกมาให้มันใช้เอารัฐธรรมนูญชั่วคราวที่เจ้าเนี่ยนะครับเขา ได้โปรดเกล้าให้มันแล้วเนี่ย มอบอำนาจโยนอำนาจจากกษัตริย์เป็นผู้ใช้มาให้มันแล้วเนี่ย นี่คือความอันตรายอย่างยิ่งของผู้นำไทยในยุคนี้อันตรายกว่าสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ สฤษดิ์ธนรัตน์ยังไม่อันตรายเท่าไอ้ยุทธเลครับ นะ นี่นะผมไม่รู้จะพูดให้ท่านเนี่ยนะครับได้มีความรู้สึกว่ามันอันตรายได้อย่างไรนะ แต่ขอให้พูดขอให้ท่านได้รับรู้รับทราบไปด้วยว่านะแต่ได้ไปมองว่ามันอันตรายแค่มันเป็นคนบ้าอำนาจ โครงสร้างของระบบการปกครองนี้ทำให้คนอย่างนี้นะครับ ยิ่งอันตรายและยิ่งทำความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเห็นไหมฮะ ช่วงเฉพาะหน้าหลังจากที่ ประกาศแถลงนโยบายรัฐบาลแล้วช่วงก็เรียกว่าช่วงเร่งด่วน ช่วงเร่งด่วนนี่เป็นไง อยู่ท้ายสองสองเดือนใช่ไหมที่มันบอกช่วงเร่งด่วน
ครับ
นี่ครับ ช่วงเร่งด่วน สองเดือนเป็นไงล่ะหลังแถลงแถลงนโยบายสองเดือนเป็นไงครับท่านเห็นไหมครับ งบประมาณที่มันไปเอางบโน้นงบนี้มาใช้นะ แล้วก็เอาไปเนี่ยนะไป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 ให้รางวัลกัน นี่แหละครับกับพรรคพวกกับข้าราชการกับอะไรต่อมีอะไรแต่ต่อไปชาวบ้านร้านช่องนะแม้กระทั่งเกษตรกรเนี่ยนะ ชิบหายเนี่ยนะประยุทธ์มันไล่ไปอยู่ดาวอังคารไล่ไปขายที่ดาวอังคารกันหมด นี่ชาวสวนยางนะ ร้องเรื่องราคายางไอ้ชาวสวนยางปากใต้เนี่ยนะโดยเฉพาะปากใต้นะไอ้ภาคอื่นไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไอ้ชาวสวนยางปากใต้อย่างที่ผมบอกแล้วนะ มันจะต้องนั่นแหละครับ เอายางเนี่ยไปแกงกินไปต้มกิน ชาวสวนยางมันไล่ไปดาวอังคารแล้วต่อไปชาวนาถ้าเกิดมาขายยางมามาขายร้องร้องร้องให้ช่วยเหลือราคาข้าว มันไม่ไล่ชาวนาไปไปดาวอะไรเลยทีนี้ นะไอ้ชาวสวนยางไปดาวอังคารนะชาวนาไปดาวพุธหรือไง หรือนะพวกผู้ใช้แรงงานต่อไปนี้ถ้าเรียกร้องค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาขอเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาสักหน่อยเนี่ยนะ เดี๋ยวประยุทธ์มันก็บอกมึงไปขอที่โน่นที่ดาวพลูโตดิ ไอ้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่นักบริหารประเทศหรือมันไม่ใช่คนที่เหมาะที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ไอ้อย่างนี้เป็นได้แค่หัวหน้าคิวมอเตอร์ไซค์นะ